สวัสดีค่ะ Welcome to another episode of Mommy Undefined นะคะ วันนี้เมย์จะมาพูดถึงการใช้คาร์ซีทนั่นเองค่ะ ซึ่งคุณแม่มือใหม่หลายๆคนเนี่ยก็จะรู้สึกว่า เอ๊ะ เลือกคาร์ซีทยังไงนะ แล้วใช้กับลูกได้ตั้งแต่ตอนไหน แล้วก็มีอะไรสำคัญที่ต้องดูบ้าง ติดตั้งยังไงอะไรเงี้ยค่ะ วันนี้เมย์จะมาเล่าสู่กันฟังนะคะ สำหรับวิธีการใช้คาร์ซีทในอเมริกา และเมย์คิดว่าเป็นสูตรที่ดีในการเริ่มต้นค่ะ เดี๋ยวพาไปดูกันเลย คาร์ซีทของที่อเมริกาเนี่ยปกติหลักๆจะมี สาม แบบค่ะ แบบแรกก็คือเป็นเรียกว่า infant car seat คืออะไร คือไว้สำหรับเด็กแรกเกิด แล้วจะอยู่ได้สักประมาณแบบ สองขวบไม่ถึงอะ ขวบครึ่งอะไรอย่างนี้เอง ก็คือจะเป็นเบาะเล็กเด็กโดยเฉพาะ แล้วมีหูที่ไว้ยกได้ ซึ่งคิดสภาพเนาะ สองขวบเราก็ยกไม่ไหวแล้วใช่ไหม ก็คือจะเป็นของเด็กทารกโดยเฉพาะ คาร์ซีทแบบแรกเนี่ยก็คือจะใช้ตั้งแต่ลูกแรกเกิดเลยค่ะ ใช้ตั้งแต่ตอนไหน ตั้งแต่พาลูกออกจากโรงพยาบาลเลยค่ะ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเมย์จะขนคาร์ซีทเนี่ยเอาเข้าไปในห้องพยาบาลที่เราพักฟื้นอยู่เลย แล้วก็ใส่ลูกให้เสร็จก่อน ซึ่งพยาบาลเนี่ยถ้าไม่มีคาร์ซีทเขาจะไม่ให้เอาลูกกลับบ้านที่เนี่ย ก็คือต้องเอาคาร์ซีทไปให้เขาดูก่อนว่าถูกต้องได้มาตรฐานไหม เหมาะกับเด็กไหม แล้วก็ต้องเอาไปใส่ให้เขาดู เพื่อที่ว่าเขาจะได้รู้ว่า เออ พ่อและแม่ใส่ลูกในคาร์ซีทเป็นจริงๆนะ อย่างเงี้ยค่ะ ข้อดีก็คือปกติพวกคาร์ซีทพวกนี้คือมันจะสามารถเอาไปล็อกกับรถเข็นเด็กได้อีกที ทำให้เวลาเด็กทารกเนี่ยบางทีเราไม่อยากแบบถอดแกะถอดแกะเขาอุ้มเขาออกจากรถนู่นนี่เยอะแยะใช่ไหม เราก็สามารถแกะตัว Infant Car Seat ออกมาเป็นหูหิ้ว แล้วก็ไปล็อกกับรถเข็น แล้วก็เข็นไปได้เลย ทำให้การพาลูกออกไปเที่ยวเนี่ยง่ายมากขึ้นด้วยค่ะ ถึงแม้ลูกจะเป็นทารกก็ตาม แล้วทำให้แบบลูกก็นอนไม่ต้องไปขยับตัวลูกบ่อยอะไรเงี้ยค่ะ แบบที่สองก็คือจะเรียกว่า convertible คืออะไรก็คือเริ่มมาจากสามารถใช้กับเด็กแรกเกิดตั้งแต่แรกได้เหมือนกัน แล้วก็จะใช้ไปจนกระทั่งเขาโตไส้ทักแบบสี่ขวบหรืออะไรอย่างนี้เลย แต่ว่าข้อเสียก็คืออันเนี้ยจะไม่มีขั้นสุดท้ายก็คือขั้นที่เป็น booster เนาะ คือเริ่มแรกก็คือเราจะเป็นหันหน้าเข้าเบาะใช่ไหม เสร็จแล้วหันหน้าออกจากเบาะ แต่ว่ายังนั่งอยู่ในคาร์ซีทยังมีคาดเข็มขัดอยู่ แล้วขั้นสุดท้ายก็คือพอลูกสักหกขวบหรือว่าความสูงได้เนี่ย เราจะสามารถเปลี่ยนเป็น booster ได้ก็คือมีแต่เบาะรองนั่งข้างล่าง แล้วก็ใช้ที่คาดเข็มขัดของรถเองอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งถ้าเป็น convertible เนี่ยขั้นสุดท้ายที่เป็น booster เนี่ยจะไม่มี แบบที่สามก็คือแบบ all in one ก็คือตั้งแต่แรกเกิดเนี่ยไปจนถึงหันหน้าเข้าเบาะ หันหลังเข้าเบาะ แล้วก็แกะออกมาเป็นเบาะข้างล่าง booster เฉยๆ แล้วก็ใช้ที่คาดเข็มขัดรถอย่างเงี้ย อันเนี้ยเมย์ก็มีแต่ว่าที่ข้อเสียอย่างหนึ่งก็คือ รู้สึกว่าถ้าลูกเราถ้าเราซื้อแบบนี้มาอย่างเดียวบางทีแบบอ่ะคุณพ่อคุณแม่คิดว่าซื้อ all in one ไปเลย สะดวกซื้อครั้งเดียวใช้ได้จนลูกแบบโตแปดขวบเก้าขวบเลย อย่างเงี้ย แต่ว่าเมย์รู้สึกว่าถ้าลูกแบบตั้งแต่แรกเกิดสามเดือนอะไรเงี้ย เข้าเอาเข้าไปในเบาะอันเนี้ยถอดออกแกะออกอ่ะค่อนข้างจะยาก แล้วมันไม่ได้ทำมาเพื่อเด็กที่ยังเป็นทารกอยู่อย่างเงี้ยค่ะ เมย์ก็เลยจะแยกเป็นสองประเภทก็คืออาจจะซื้อ infant car seat ใช่ไหม แล้วก็ไปซื้อ booster ต่างหาก หรือว่าซื้อ all in one ที่มันไม่ใช่สำหรับเด็กเล็กสุด อาจจะสำหรับเด็กขวบขึ้นเข้าไปเงี้ย ตอนที่แบบคอแข็งแล้ว เริ่มนั่งได้แล้วอะไรเงี้ยค่ะ ก็จะเริ่มเป็นจากตอนนั้นมากกว่า เมย์รู้สึกว่าแบบนั้นอ่ะมันสะดวกกว่าค่ะ แล้วอีกอย่างนึงที่ทุกคนจะสงสัยกันมากก็คือ เออ เอาลูกเนี่ยนั่งแบบหันหลังเข้าเบาะได้นานถึงตอนไหน เห็นลูกแบบขางอมั่งลูกสมมุติ สองสาม ขวบนี้ใช่ไหม ขางอมั่งอะไรมั่งกลัวลูกไม่สบาย อ่ะ เมย์แนะนำให้คิดอย่างนี้ค่ะ ลูกเนี่ยนั่งถอยหลังเข้าเบาะเนี่ย safe กว่าลูกหันหน้าออกจากเบาะแน่นอน แน่นอนเลย ยิ่งเวลาแบบเกิดอุบัติเหตุอย่างเงี้ยใช่ไหม เคย เคยรู้สึกไหมเวลาสมมุติเรานั่งรถไฟหรืออะไรที่มันมีเบาะแบบข้างหน้ากับข้างหลังอะ เวลารถเบรกหรืออะไรอะ จริงๆถ้าเรานั่งหันหลังให้กับทางที่ไปอย่างเงี้ย สมมุติรถไปทางนี้ใช่ไหม เรานั่งหันหน้าฝั่งเนี้ย เวลารถเบรกหรือรถอะไรเงี้ย ตัวเราอะนิ่งกว่ามากเลยค่ะ ตัวเรามันจะไม่แบบวืดไปเงี้ย เข้าใจป่ะ อันนั้นน่ะสำคัญมาก เพราะว่าอะไร เพราะว่าตรงส่วนคอไปถึงหลังของลูกเนี่ย ยิ่งเด็กเล็กๆแบบเด็กแรกเกิด เด็กหนึ่งขวบ สองขวบเนี้ย ตรงเนี้ยเขาจะไม่ค่อยแข็งแรง เพราะฉะนั้นเวลาดึงๆแบบเวลารถเบรกแล้วตัวเขามาอย่างเงี้ย อย่างเงี้ย มีโอกาสสูงที่จะเกิดอุบัติเหตุแล้วก็บาดเจ็บตรงนี้ได้นะคะ เป็นอันตรายถึงชีวิตได้เลย เพราะฉะนั้นถ้าให้แนะนำก็คืออย่างเมย์เนี่ย เอาลูกเข้าหันหลังจนกว่าเขาจะแบบ โอ้โห ขานี่แบบยาวมาแบบนั่งไม่ได้แล้วในคาร์ซีท ถ้ามันนั่งหันหน้าเข้าเบาะอย่างเงี้ย ตอนนั้นสักสามขวบครึ่งได้มั้ง เมย์ถึงจะหันลูกออกจากเบาะนะคะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัว เพราะว่าเราต้องเอามาชั่งน้ำหนักกันเนาะระหว่างลูก safe กับลูกไม่ ไม่นั่งไม่สบายอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นถ้าเขาไม่พร้อมจริงๆ อย่าเอาเขาหันออกข้างหน้าอย่างนี้ค่ะ ปัญหาโลกแตกอีกอย่างหนึ่งที่คุณพ่อคุณแม่ทุกคนน่าจะต้องเคยเจอมาก็คือ ลูกไม่ยอมนั่งคาร์ซีท ร้องสู้ทุกอย่างไม่ยอมให้ใส่ ทำไงดี อย่างแรกที่เขาต้องทำก็คือใส่จนเป็นความเคยชิน ใส่ตั้งแต่ตอนเขาออกจากโรงพยาบาล แล้วเขาก็จะรู้สึกว่า เออ มันเป็นเรื่องปกติที่ต้องทำอยู่แล้ว อย่างเงี้ย เขาก็จะไม่รู้สึกว่าเป็นเรื่องอะไรที่ต่อรองได้ ไม่ใช่เป็นเรื่องอะไรที่เปลี่ยนได้ตลอด ไม่ใช่ นั่งรถคาร์ซีทถ้าคาร์ซีทถ้ายังคาดเข็มขัดอะไรไม่เสร็จรถออกจากบ้านไม่ได้อย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นถ้าลูกรู้ว่าสู้ไปก็แค่นั้นไม่มีอะไรเปลี่ยนเขาก็จะเลิกสู้ไปเองค่ะยิ่งเวลาเดินทางไกลยิ่งจำเป็นต้องนั่งให้ดีแล้วก็คาดเข็มขัดให้ครบด้วยค่ะไม่มีการแบบคาดเฉพาะข้างล่างพอจะมีทั้งคาดตรงอก และคาดตรงเอวถูกไหมคาดให้ครบค่ะอย่าปล่อยให้เขาถอดทันทีเพราะว่าถ้ายิ่งเขารู้ว่าเออถอดได้ต่อรองได้ครั้งต่อไปยิ่งร้องยิ่งยากขึ้นเรื่อยๆค่ะเราจะต้องไม่ใจอ่อนตั้งแต่แรกนึกไว้เสมอว่าถ้าเกิดอะไรขึ้นลูกต้องตัวติดอยู่กับคาร์ซีทซึ่งเป็นที่ที่ปลอดภัยที่สุดแล้วสำหรับลูกในเวลาเกิดอุบัติเหตุค่ะไม่ใช่ตัวคุณแม่ไม่ใช่ตัวคนอื่นแบบ เข้าใจเนาะคนเป็นพ่อเป็นแม่เนาะพอรถเบรกทีก็เอามือไปกันอย่างนี้ทีใช่ไหมแต่จริงๆแล้วอันนั้นคือความรู้สึกเราจริงๆแล้วมันไม่ช่วยเลยค่ะแล้วเวลาใส่คาร์ซีทใส่ไอ้ที่คาดเข็มขัดของคาร์ซีทอะ ใส่ให้มันพอดีกับตัวให้มันรัดอึด ไปเลยอย่างเงี้ยแล้วก็เอาสองนิ้วเข้าไปให้แค่เอาสองนิ้วอะใส่เข้าไปได้แค่นั้นเองอย่าให้มีหย่อนมียานมีเยอะกว่านั้นไม่ต้อง ใส่ให้เขาตัวติดไปเลยเขาจะไม่รู้สึกอะไรเลยค่ะเพราะว่าเราขับรถเราเบรกอะไรอย่างเงี้ยไม่ต้องกลัวลูกอึดอัดค่ะ ใส่ให้พอดีตัวลูก อย่าได้ยอมแพ้ค่ะอย่าได้ปล่อยให้ลูกเพราะเรานึกไว้เสมอว่า ใช่แล้วค่ะความปลอดภัยของลูกคือมาอันดับหนึ่งค่ะคำถามอีกอย่างที่มีก็คืออ้าวถ้านั่งรถไกลๆอย่างเงี้ยแล้วกลัวลูกไม่สบายนั่งคาร์ซีทนานแล้วทำไง ก็เหมือนผู้ใหญ่แหละค่ะพอขับรถไปนั่งรถไปนานๆใช่ไหมบางทีเราก็ต้องมีพักบ้างเพราะฉะนั้นไม่ใช่ว่ารถขับอยู่แล้วเอาลูกออกมาไม่ใช่ จอดรถค่ะแวะซื้อขนมข้างทางแวะเข้าห้องน้ำอะไรก็ได้แล้วจอดรถรถจอดสนิทปุ๊บ ถอดลูกออกมาจากคาร์ซีทแล้วเอามาเดินมายืดแข้งยืดขาอะไรอย่างเงี้ยได้ถ้าลูกร้องไห้มากๆทนไม่ไหว จอดรถเหมือนกันค่ะแล้วก็เอาลูกออกมาพักสักน้อยแล้วก็ค่อยเอากลับไปใส่ใหม่ จะไม่มีการที่รถเคลื่อนตัวรถออกอะไรแล้วลูกยังไม่อยู่ในคาร์ซีทอันเนี้ยปล่อยไม่ได้เลย ถ้าต้องพักก็คือต้องพักจอดรถก่อนแล้วก็ค่อยเอาลูกออกมายืดแข้งยืดขาค่ะเปลี่ยนบรรยากาศอะไรอย่างเงี้ยถือว่าเป็นการพักพ่อแม่ไปในตัวด้วยถูกไหมถ้าเดินทางไกลๆค่ะและคาร์ซีทใช้ตอนไหนได้บ้างใช้ทุกที่เลยค่ะสมมุติเวลาไปเที่ยวแต่ท่องเที่ยวใช่ไหมถ้าสมมติจะไปเช่ารถเช่าเนี่ยเราก็จะสามารถถามเขาได้ว่าขอเช่าคาร์ซีทบวกเข้าไปด้วยหรือว่าถ้าใครไม่อยากทำอย่างนั้นอย่างเมย์ก็คือเวลาไปเที่ยวทีหนึ่งเนี่ยเมย์ก็จะ โหลดคาร์ซีทเข้าไปกับเครื่องบินค่ะซึ่งสนามบินเนี่ยเขาจะไม่มีการนับเข้าไปในโควต้ากระเป๋าเรานะเพราะถือว่าคาร์ซีทเนี่ย เป็นอุปกรณ์ที่จำเป็นต้องใช้นะคะแล้วก็เป็นอะไรที่กฎหมายบังคับใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจะ อนุญาตให้เราสามารถโหลดคาร์ซีทเข้าไปได้ฟรีเลย มี มีบริการนะคะ จะกี่อันกี่อันก็ได้ อย่างเวลาเมย์พาลูกบินกลับไทยอะไรเงี้ย ก็คือโหลดสามอันเลย คือหนักมาก แต่ว่าเป็นสิ่งที่จำเป็นต้องใช้ค่ะ ทีนี้เราก็ได้มารู้วิธีการใส่คาร์ซีทให้กับลูกและการใส่คาร์ซีทลงในรถแล้วนะคะ แล้วคุณพ่อคุณแม่ก็อาจจะคิดว่า อ่ะ ทุกอย่างพร้อม พาลูกไปไหนดี อย่างเงี้ย มีอะไรบ้างที่เราควรจะส่งเสริมลูกนะคะ เมย์มีวิดีโอตรงนี้เลยเกี่ยวกับระบบการ support ในอเมริกานะคะ ที่จะสามารถทำให้ลูกเราเนี่ยมีความสมบูรณ์รอบด้านได้ ก็ลองเข้าไปดูกันได้ค่ะ จะมีระบบการ support ต่างๆของเมือง ของคุณแม่เอง ของพ่อเองที่สามารถช่วยให้ลูกเติบโตเป็นเด็กที่มีทั้ง อี เอฟ และมีทั้ง ไอ คิว ได้ด้วยค่ะ ลองเข้าไปดูกันค่ะ และปกติเนี่ยคุณพ่อคุณแม่ใช้คาร์ซีทรุ่นไหนยี่ห้อไหนกันบ้างที่ดีๆ อย่าลืมมาแนะนำกันได้ในคอมเมนต์ด้วยค่ะ ของเมย์เนี่ยเมย์ใช้ยี่ห้อนี้เนาะ แต่ว่าในประเทศไทยเนี่ยก็จะมียี่ห้อจากจีนจากญี่ปุ่นมาใช่ไหม เป็นยี่ห้อดีๆ สีสวยๆ เห็นดูน่ารักดีนะคะ ที่นี่นะ ที่อเมริกาน่าจะมีแต่แบบเทาเข้ม สีดำ มีแค่นี้จริงๆเลย คือเรื่องแฟชั่นเนี่ยไม่มีเลยค่ะ ไม่มีน่ารักน่ารักกุ๊กกิ๊กสีชมพูอะไรมาแบบเหมือนในประเทศไทยไม่มี เพราะฉะนั้นถ้าใครมียี่ห้อที่แบบใช้ดีเหมาะกับขนาดรถของประเทศไทยเนี่ยสามารถมาแนะนำกันได้เลยค่ะ แล้วมาเจอกันใหม่ใน episode หน้านะคะ สวัสดีค่ะ